คลิปนี้จะมาสอนวิธีตะไบทรงนะคะ เราจะตะไบทรงทั้งหมดสี่แบบค่ะ หนึ่งนิ้วแต่ตะไบทรงสี่แบบนะคะ ทรงแรกค่ะ เดี๋ยวตะไบทรงเหลี่ยมก่อนนะคะ ตะไบที่ใช้สำหรับเล็บจริงนะคะ อาจารย์จะใช้ตะไบแบบบางนะคะ บางทีก็มีร้อย ร้อยแปดสิบทับร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบทับร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูตัวเลขตรงนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะ ยี่ห้อนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้นานอยู่ นานพอสมควรเลยค่ะ ใช้ตะไบเล็บจริง ตะไบเก็บงานอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีตะไบ ตัวนี้แต่ว่าเป็นแบบเก่า ร้อยทับร้อยแปดสิบตัวนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน ค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราวัดเล็บ เวลาเราจับตะไบนะคะ หงายหงายมือขึ้นมาจับแบบนี้กัน ค่ะ วัดวัดดูนะคะ นี่ ที่เราจะต้องเอาออกก็คือ ตรงไหนคะ ตรงกลาง เอาตรงกลางออก เดี๋ยวนะคะ เห็นชัดเจนไหมเอ่ย ว่าง นี่ ดูนะคะ ซ้ายขวา เขาจะมี ตรงนี้ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เล็บ เล็บอันนี้ก็จะเป็นทรงโค้งอยู่ โค้งเล็กน้อยแบบธรรมชาติ บางทีลูกเล็บลูกค้าก็มาแบบธรรมชาติแบบเนี้ย แต่ลูกค้าอยากได้ทรงเหลี่ยม นี่ค่ะ วัดก่อนแล้วก็ตะไบ ตะไบตรงกลางนะคะ ออก ค่ะ หรือว่าถ้าไม่ถนัดก็จับอย่างนี้ก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็เอากรรไกรมาตัดเล็บให้ตรงก่อน แต่ระวังนะคะ ถ้าเราใช้กรรไกรตัดเล็บใช่ไหมคะ เล็บเรามีความโค้งนะคะ สังเกต สังเกตดู เล็บจะมีความโค้งหน่อยนึง ถ้าเราเอากรรไกรมาตัดนะคะ กรรไกรตัดเล็บ พอตัดตรงนี้แล้ว บางทีเล็บจะร้าวนะคะ ร้าวเข้าไปข้างใน แล้วถ้าเป็นคนเล็บกรอบ เล็บบางคนกรอบนะคะ อ่ากรอบๆแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย ตัดนิดเดียวก็แตกนะคะ ตัดนิดเดียวเนี่ยทำให้เล็บร้าว แต่บางทีไม่ได้ร้าวตอนที่เราตัดอะเล็บไม่ร้าวนะคะ แต่หลังจากที่เราตัดไปสักพักหนึ่งแล้วอะเราก็มันโดนน้ำยาล้างเล็บโดนแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย มันจะร้าวเข้าข้างในเลย อาจารย์ก็เคยเป็นบ่อยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยาก จะให้ตรงไวแล้วก็ใช้กรรไกรเอ้ย เดี๋ยวนะคะ ถ้าเราอยากให้มันตรงไวนะคะ แล้วก็ใช้ ตะไบอันนี้ได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตะไบออก ดูนะคะอันนี้ยังไม่ตรงนะ สังเกตดู จับตะไบยังไงเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แนบ แบบนี้ค่ะ นิ้วชี้ประคองตะไบแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่จับแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาวัดดูค่ะ วัดดูนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะแนบสนิทไปกับตะไบหรือยัง เนี่ยค่ะตั้งตะไบให้ตรงตะไบตรง แกนนิ้วตรงนี่นะคะ อ่ะพอได้ปลายแล้วยังไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราก็จับเหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่ลักษณะนี้นะคะ สอดตะไบค่ะ นะคะตะไบเราสอดเข้าตรงซอกเล็บนะคะ จะเป็นรูปนี้นะคะจะเป็นองศานี้เลย ค่ะ อย่าเพิ่งเบียดไม่เบียดเข้าแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งเบียดนะคะ ดึงหนังลง แล้วก็ตะไบลักษณะนี้ เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะให้ปลายเล็บเขา แคบนะคะคล้ายคอฟฟินแต่ก็ยังไม่เท่ากับคอฟฟินนะคะ ตะไบแบบนี้นะหนึ่งสอง สาม อ่าเรายังยังไม่เก็บงานตรงนี้นะคะเดี๋ยวดินสอมา ค่ะจะตะไบเนี่ย ขอบตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ ตะไบตรงนี้ให้ตรงก่อน ถ้าวางแบบนี้แล้วตะไบเขาก็จะตรงค่ะเข้าไปตรงซอกเล็บพอดีเลยแต่อย่าตะไบ ให้มันกินจมูกเล็บนะคะ อ่า พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาตะไบส่วนนี้ต่อ ตรงเนี้ยตะไบเก็บงานนิดหน่อยค่ะ เอียง เดี๋ยวนะคะเราจะเอียงตะไบให้ดูเอียงตะไบแบบนี้นิดเดียว อย่างนี้ค่ะ สังเกตดูนะคะ เล็บข้างนี้จะตรง ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ จะอยู่ลักษณะนี้ค่ะ มันจะแนบ จะไม่มีช่องว่างนะคะ ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มี ช่องไฟ เวลาวัดเล็บก็จะอยู่ เวลาตะไบก็ตะไบอย่างนี้ หลังจากนั้นก็จะมาข้างนี้ ค่ะ ตะไบข้างนี้เข้า เวลาตะไบนะคะ แนบอันนี้ไปกับตรงนี้ ตะไบก็จะอยู่ลักษณะนี้ค่ะ เวลาจับตะไบนะคะ ก็ สี่นิ้ว จับ ค่ะ จับตะไบนะคะ สี่นิ้วจับแบบนี้ นิ้วโป้ง ประคองตรงนี้ อันนี้สี่นิ้ว นิ้วโป้งประคอง สังเกตดูนะคะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเบียดตรงนี้นะคะ ตรงไหนคะ ตรงนี้ค่ะ อย่าเพิ่งเบียดมานะคะ เดี๋ยวเล็บเราจะขาด อ่า สังเกตดูตรงนี้ระหว่างนี้เราที่เราจะเอาออก ตรงนี้ค่ะ เขามีความโค้ง สังเกตดูนะคะ ตรงนี้บริเวณนี้เขามีความโค้งเห็นไหมคะ เขามีความโค้งแบบนี้ แต่ว่าเราจะ เอาตรงนี้ออกค่ะ นี่ให้เขาตรงเข้ามา แต่ไม่กินเนื้อเล็บนะคะ นี่ค่ะ ตะไบ ตะไบตรงนี้ออก วางตะไบอย่างนี้ แล้วโฟกัสมาที่ สังเกตได้ว่าตรงตรงนี้จะยังเป็นรูตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ไม่ให้ตะไบโดนตรงนั้นนะคะ ค่อยๆเลื่อนค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่อยๆเลื่อนไป สังเกตดูค่ะ ว่าถึงไหนละ อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาข้าง ละเอียดลง แล้วก็ตะไบ เอียงแบบนี้นะคะ ตะไบเก็บงาน วางแบบนี้ ตะไบแล้วก็เอียง ตะไบแล้วก็เอียงอย่างนี้ เราก็มาดู ได้หรือยัง เวลายกดูนะคะยกดูแบบนี้ด้วย แล้วก็ดูแบบนี้ด้วยนะคะ ดูด้านหลังด้วย ตรงหรือยัง มาดูด้านหน้าด้วยค่ะ นะถ้ายังไม่ตรงก็ตะไบอีก ค่ะ อาจารย์จะเอาข้าง สองร้อยสี่สิบลงนะคะ นี่เวลาตะไบตะไบอย่างนี้ค่ะ อย่าลืมประคองนะคะ ถ้าถ้าเราไม่เอานิ้วประคองเดี๋ยวตะไบมันเอียงค่ะทำให้เล็บเราเสียทรง คือถ้ามันเอียงมากนะคะเล็บจะเสียทรง วางเข้าไปในซอกค่ะตะไบ ดันเข้าไปซอกเนี่ยปึ๊บอย่างนี้เลย เห็นไหมคะจะไม่มีรู ตะไบนิดหน่อยค่ะแล้วก็เอียงขึ้นอย่างนี้ค่ะ นี่ทำให้ เวลาวัดเล็บวัดอย่างนี้นะคะ เขาจะตรงนะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะตรง ปลายเล็บจะแคบลงนะคะ ทีนี้เราก็มาเช็คตรงปลายเล็บค่ะ ดูปลายเล็บนะคะ ตรงนี้จะมีความโค้งหน่อยนึง สังเกตไหมคะตรงนี้มีความโค้งหน่อยนึงอ่าตรงนี้เขาเป็นเหลี่ยมเลยเห็นไหมคะ นี่ มุมนี้เห็นชัดตรงนี้มีความโค้งนิดนึงแต่ตรงนี้เป็นเหลี่ยมมากกว่าไม่ต้องซีเรียส อ่า วัดดู พอวัดดูแบบนี้แล้วอีตรงนี้เขาโค้งใช่ไหมคะอ่ะเราคำนวณดูก่อนก็คือตีโค้งดู ทีนี้เรามาโค้งฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้โค้งจริงๆละโค้งให้เท่ากันกับฝั่งนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ นิ้วโป้งอยู่ฝั่งนี้ เบาๆค่ะ สีสีเบาๆนะคะ เบาๆอ่าแล้วก็มาสีฝั่งนี้ อ่าสีเบาๆเหมือนกัน แล้วก็มาวัดดู วัดดูอีกที ดูนะคะขวาซ้ายเท่ากันหรือยังเท่ากันหมายถึงว่ามีความโค้งเท่ากันไหมตรงเนี้ยตรงมุมของเขานะคะ อ่าแล้วเราก็มาดู ดูฝั่งนี้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้แล้วเนาะเวลาที่เราบัฟ เราได้เล็บทรงเหลี่ยมละก็จะเป็น แบบนี้ หลังจากเราได้เล็บทรงเหลี่ยมแล้วนะคะเราพอใจในทรงนี้ละ perfect ละโอเคละแล้วเราก็ใช้บัฟนะคะก็จับเหมือนกันนะจับแบบ บัฟปลายเล็บก่อนนะคะระวังเล็บเสียทรงนะคะถ้าเบถ้าบัฟเก่าเนี่ยเราก็ใช้ข้างหยาบ ข้างหยาบมากบัฟได้นะคะ นี่เบาๆนะคะเดี๋ยวเล็บเสียทรง เสร็จแล้วเราก็มาบัฟด้าน ข้าง เสร็จแล้วก็มาบัฟฝั่งนี้ค่ะ วางเข้ามันจะเข้าซอกพอดีนะคะเวลาเราวางแบบนี้เราก็ถูค่ะสีสีไปสีมาเหมือนสีซออ่ะ เราก็ได้แล้ว ทีนี้เราก็เอา ตรงมุมตรงนี้ค่ะออก นี่มุมด้านล่างนะคะ ทำแบบนี้เลยวางแบบในลักษณะนี้ แล้วก็เบาๆนะคะ นี่ขึ้นมา แล้วก็บัฟปลายเล็บ ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้แล้วเล็บทรงเหลี่ยม ค่ะ อาจารย์จะให้ ตรง ตรงปลายเล็บนะคะจะแคบลงนะคะ ปลายเล็บตรงไหนคะปลายเล็บ ตรงนี้ค่ะ ปลายเล็บตรงนี้นะคะเขาจะแคบลงแทนที่แบบปลายเล็บมันจะเท่ากันกับด้าน ด้านข้างคือตรงนี้ค่ะ ถ้าเราวัดจากด้านข้างมาก็คือตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะว่าปลายเล็บเขาจะหายไปในลักษณะที่เฉียงเฉียงเข้าไปที่ปลายเล็บนะคะ คือเป็นเล็บทรงเหลี่ยมแต่ว่าอ่ามันจะคล้ายแบบ คอฟฟินหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่เชิงนะคะ ทรงเนี้ยจะสวยตอนที่ทาสีเสร็จแล้วเขาจะสวยมากเลยนะคะทำให้เล็บไม่บานค่ะเล็บจะได้ทรงสวย แต่ถ้าใครอยากทำเหลี่ยมแบบอ่าตรงไปเลยไม่เอาด้านข้างออกก็ได้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะถ้าวัดอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะว่าด้านข้างตรงปลายเล็บก็จะหายออกไปในลักษณะเฉียงแบบนี้ ด้านนี้ก็จะเหมือนกันค่ะวัดมา ก็จะหายออกไปในลักษณะเฉียงแบบนี้ ปลายเล็บเขาก็จะเล็กลง เห็นชัดเจนไหมคะว่าปลายเล็บเขาจะเล็กลง เท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะก็ทาสีได้ อันนี้ยังไม่ได้เตรียมหน้าเล็บนะคะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องทรงก่อนเนาะอันนี้คือทรงเหลี่ยมนะคะเดี๋ยวไม่เข้าใจตรงไหนก็ ทัก เข้ามาถามได้ใน inbox นะคะทักแชทเข้ามาเลยค่ะที่ Facebook ของครูลินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทรงอื่นต่อนะคะ